จนกระทั่งนะครับผมเธอก็ได้มาพบกับซิกฟีสคาสลาน่านะครับผมซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญนะครับผมที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอเลย ในตอนนั้นนะครับผมทีมของเซซิเลียนะครับผมได้เข้าปะทะกับทีมของเวลนะครับผมที่ลอบโจมตีรถของเซซิเลียนะครับผมจนตัวของเธอนั้นถูกโยนออกมานอกสนามรบนะครับผมแล้วร่างของเธอนะครับผมก็ตกไปโดนกับซิกฟีสพอดี จึงทำให้เธอนั้นหมดสติชั่วคราว และหลังจากนั้นตัวของซิกฟีสก็ได้พาตัวของเซซิเลียมาพักรักษาอยู่ที่บ้านของตน และเมื่อเธอฟื้น เซซิเลียจึงได้ถามถึงลูกทีมทั้งสองคนของตัวเธอ แต่ซิกฟีสกลับบ่ายเบี่ยงและไม่ยอมตอบ พร้อมทั้งแนะนำให้เซซิเลียพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านของเขาก่อน และหลังจากการถกเถียงอยู่นาน ทั้งสองคนจึงลงเอยด้วยการไปเที่ยวด้วยกัน เออแบบนี้ก็ได้เหรอวะ แต่ในตอนที่พวกเธอสองคนนั้นกำลังอยู่ด้วยกันนะครับผม และในขณะที่ซิกฟีสและเซซิเลียแยกทางกันชั่วคราว ทางฝั่งของเวลก็ได้ทำการลอบโจมตีทางฝั่งของซิกฟีสจนสลบลงไป และเมื่อเซซิเลียมาเจอ เธอกลับพบออตโตอโพคาลิปส์ที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเธอ และสั่งให้เธอกลับไปที่ฐานบัญชาการชิกซอลในภายหลัง โดยถัดจากนั้นอีก 2 ปี ในขณะที่เซซิเลียกำลังจะเข้าไปที่ห้องฝึกซ้อม เขาก็ได้พบกับผู้ชายผู้เป็นที่รักของตนเองอีกครั้ง และได้รีบวิ่งเข้าไปโอบกอดตัวของซิกฟรีสอีกครั้งหนึ่ง บอกเลยว่าฉากนี้ตอนที่ออตโต้มันเห็นอาการแม่งออกอย่างแรง และในบทสรุปของตัวละครอย่างเซซิเลียชาลีแอกนางก็ได้เสียชีวิตลงในหน้าที่พร้อมกับอ้อมกอดอันแสนอบอุ่น ที่โอบกอดเด็กสาวที่ปราศจากความรักจากผู้เป็นบิดาและมารดา และได้เสียชีวิตลงในฐานะมารดาของแฮชเชอร์แห่งมิติมืดนั่นเอง ในวันแม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆรักคุณแม่มากๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ครับ